ครับวันนี้นะครับของเรามาอยู่ที่ไร่องุ่น ของคุณวิชัยนะครับ ที่อยู่บ้านกัญจนานะครับ
อำเภอรัตนะนะครับ จังหวัดหนองคายเรานี่เองนะครับ มาครับ วันนี้สสจะพามาชมนะครับ มาดูครับอยู่ที่ เป็นศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ วิชัยฟาร์ม อยู่ที่ตำบลรัตนะอำเภอรัตนะจังหวัดหนองคายเราเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ ก่อนที่จะเข้านะครับ ต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนนะครับ ล้างมือนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นผลผลิต ของเกษตรกรที่ผลิตนะครับ เอาครับพาชมนะครับ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ครับยัง องุ่นตัวนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับ แล้วเขาห้ามจับด้วยนะครับ ห้ามจับ ดูได้นะครับ ดูได้แต่ว่าห้ามจับนะครับ จับไม่ได้
ครับเราไปชมดูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ อันนี้จะลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้
ใช่ครับ ตัวนี้สุกกำลังได้ที่ครับนี่ครับ กำลังสุกได้ที่ จับไม่ได้นะครับ
ครับ ก็ไปดูอีกสายพันธุ์ต่อไปครับ อันนี้จะเป็น สีม่วงนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นสายพันธุ์สีม่วงนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็มีคนมาแวะชม อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ จะเป็นออกสีเป็นองุ่นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมอันนี้คือชื่อสายพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวๆ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์ไร้เม็ดนะครับ เป็นลูกเล็กๆ
ไร้เมล็ดครับตัวนี้นะ
อ๋อไร้เมล็ดนะครับ เป็นลูกเล็กๆ เหมือน ไข่ปลานะครับ น่าจะเป็น
เหมือนมะเขือ
องุ่นไข่ปลานะครับ อันนี้
เหมือนมะเขือพวง
มีทั้งสีเขียวสี นี่นะครับ
เป็นกันอยู่ที่สุรชัย
นะครับ ชื่อสายพันธุ์
โอ้วันนี้ วันที่13นี่นะจะได้ ปีหนึ่ง
13 เมษายน
13 เมษาอันนี้ปลูก13 พฤษภาคนละเดือนเนี่ย2 เดือนนี่
นี่บ่ครับ
จ้ะ
อันของเราเอาเบี้ยมันมาปลูกเอาไปกัน
เอาเบี้ย
เอาเบี้ยมันแล้วก็เฮ็ดข้างมันขึ้นบ่
แม่
เบี้ยมันเอาเพิ่นซื้อมาจากไหนซื้อมาจากไหน
ซื้อมาตอน หน้ากลาง
เบี้ยจากบาทครับที่เขาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
150
เท่าไหร่ครับ
150 บาท
โอ้
150 บาท
ต้นละ150บ่ครับ
แม่น
ใหญ่บ่ครับที่เราซื้อมา150 บาท
นั่นน่ะเป็นจังซั่น บ่ทันติดบ่ทันตาบ่ทันออกเลยดิ
อ๋อครับ
150 บาทจ้ะเอามาจากน้ำเพิ่น
โอ้หน่อยจัง ว่าเธอเขาเลี้ยงมาบ่ได้ก็ได้จิตใจ
มีอันขายอันเบี้ยนำบ่ครับอยู่นี่
แม่น มีขายเบี้ยนำสนใจก็
อ๋อ
ได้เลยค่ะมี สองสายพันธุ์
มันคือส่วนก็มันเป็นไรเมล็ดเหรอครับ
แม่น
มีจักสายพันธุ์ครับอยู่นี่
มีนี่ มีหลายโยใหญ่หลาย
อ๋อมีหลายสายพันธุ์
<laughs> มีของญี่ปุ่น
สามารถป ลูกร่วมกันได้เลยไหมครับ
ได้ แต่ว่าของเงินของใช้มัดคาโตะของญี่ปุ่นน่ะ ยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ออกลูกอยู่หลังบ้าน ที่ออกมานี่ก็มีแบกโอปอ แบกมะละกาบิวตี้ บิวตี้อันนี้รูท
อันนี้เป็นรูสบ่ครับอ๋อครับ
นี่รูท องุ่นยังนั่นน่ะข้างนอก รูทนี่ดิ ไล่เมล็ดตัวเด่น ลูก
ใส่ระบบน้ำหยดบ่ครับ
ครับ
บ่ว่าสติ๊กเกอร์
เปิดสปริงเกอร์บ่ครับ
เอาขึ้นที่
แล้วอันคนที่มาชมนี่สามารถซื้อกลับได้บ่ครับ
ซื้อได้ หาองุ่นนอกสุกแล้วนั่น <laughs> แต่เดี๋ยว
อ๋อ
แต่มันบ่
นี้มันทันสุก
อ๋อตอนนี้ยังบ่สุกแม่นบ่ครับ
แมน
อ๋อมันแยกนะตัวนั้นก็ยังสีอ่อนตัวนี้เป็นสีเข้ม
มันกำลังนี่แหละเริ่มกะนี่แหละ กำลังเริ่มจะเข้าสีสิสุกนี่แหละ
ครับ ถ้าขายจั่งใดครับกิโลเท่าใดครับ
กิโลละ 200 บาท
กิโลละ200นะครับ
องุ่น
สดๆเลยตัวนี้
ผ่านมาตรฐานรับรองจาก
สดๆ
GAP แล้วค่ะได้รับใบมาตรฐานรับรองแล้ว
ครับสดๆจากไร่นะครับ
แม่น
กิโลละ200นะครับ
แล้วก็ไปเห็นแต่อยู่พวกเมืองหนาวเนาะ
ทุกสายพันธุ์นะครับกิโลละ 200
เมืองหนาวอันนี้นะ
ทุกๆอันเลยบ่ครับ
อันนี้ 150แต่ได้
หรือตาม
อันไรอันนี่เมล็ดนี่ไร่มะละกานี่
อ๋อ
ขาย150
ถ้ามีเมล็ด150นะครับ ถ้าเป็นไร้เมล็ด
ว่าไอ้นั่นที่แดงอะไรก็มีอยู่แต่มันหวานกรอบค่าที่นั้นมันขาย200ค่ะ
อืม
อ๋อครับอันนั้น 200
กับแม่โอปอแม่นอันนี้ก็200 บิวตี้กับรูด
มี ครับ
เคยเห็นอันแต่อยู่เมืองหนาวนะครับที่เขาปลูกกันนี่นะ
จ้ะ
มีทั้งไร้เมล็ดมีทั้งมีเมล็ดนะครับถ้าไร้เมล็ด
แม่น แม่นครับนี่มาเห็นอยู่แถวนี้
จะกิโลละ 200นะครับอันนี้เป็นไร้เมล็ดนะครับ
แสดงมันขึ้นไป
นี่ครับอยู่ที่ อำเภอรัตนะนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ รัตนวาปี บ้านเรานี่เองครับใกล้ๆบ้านเรานะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้การปลูกเกษตร
มีดแรกเพิ่นว่ามีดแรกได้เหมือนให้คนได้ย่างไปตลอด ไปตาม แต่เดี๋ยวลงมานี่ยานมีหมองย่างไปที่นี่แหม
เมียเขาสิเปียกมันตีนแฉะ
มันสิตามท่อน้ำนั่นน่ะ ท่อ PVC น่ะก็สิคาดฝัง
เปียกหน่อยนึง
เออ
เฮารดน้ำช่วงใดเนี่ยครับ
มันเศร้านี่ล่ะ
รดแต่ตอนเช้าตอน เวลาเดียวมาครับตอนเช้าอ๋อรดแต่ช่วงเช้านะครับรดน้ำ
องุ่นครั้งซ้ายครั้งเดียวนะครั้งต่อวัน
อันนี้เป็น
นี่ต้น
ป้องกันศัตรูครับเป็นต้นพันธุ์นะครับ ภาษาอีสานจะเรียกว่าเบี้ยนะครับ
หรือว่าเขาติดไม่เฮา
อ๋ออันนี้เป็นต้นพันธุ์
เอามาเรียบร้อยเลย
โอ้มีแต่เขาอันโอ้มีแต่เขาไปเลือกมันแล้วครับเพิ่นเอาใส่ถุงหรือเปล่าแม่นบ่
องุ่นนะครับเป็นอย่างนี้
บ่ค่ะเอากิ่งตอนมาให้
โอ้
อ๋อ
กิ่งตอนมาให้
อันนี้ราคาอะไรครับ
150
150
ต้นละ150นะครับ
แม่น
วิธีก็ไปปลูก
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ได้โอปอเอาไว้มะละกา
โอปอเป็นส
นี่
สีแดง
ีแดงป่ะครับ
สีแดง
แม่น
โอปอนะครับ
ด้านหลังนี่ก็แม่นตัวนี้นะ
ได้โอปอ
แบ็กโอปออ๋อครับ
สำนี้ของเราเอาไปปลูกเลยบ่ครับหรือว่าจั่งใดหรือว่าให้มันเป็นแบบนี้ก่อน ให้มัน
ก็เอาไปปลูกเลยค่ะ นี่ไอ้มันแตกตาแล้วก็เอาลงหลุมเลยถ้าบ่แตกก็ลงหลุมได้ ได้อาทิตย์หนึ่งก็ลงได้เลยนี่ค่ะ อันนี้หมอก็เพิ่งลง ได้2 มื้อนี่แหละ
อันนี้เขาเฮ็ดเองป่ะครับ
บ่เอามาจากกัน
ก็ซื้อมาหน้ากลาง
อ๋อเป็น
จากบ่แม่นมาจากดากานี่เอามาจากดำเนินค่ะองุ่นดำเนิน
อำเภอดำเนินนะครับ อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นปลูกอยู่ ในโรงเรือนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกำลังเพิ่งปลูกนะครับ เขาจะทำเป็นโรงเรือนนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ ไว้มะละกานะครับ อันนี้ก็จะมีคาร์ดินัสนะครับ อันนี้จะออกเป็นสี แดงๆนะครับตัวนี้